สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับพี่แตงเช่นเคยในช่วงชวนกันเก่ง วันนี้พี่แตงมาพร้อมกับเทคนิคศิลปะมากมาย ที่จะทำให้น้องๆกลายเป็นจิตรกรตัวน้อยแบบคาดไม่ถึงกันเลย และเทคนิคพิเศษในวันนี้ก็คือ การวาดภาพให้ดูเก่า โดยใช้กาแฟระบายสีค่ะ แต่ว่าจะวาดรูปอะไรดีนะ อืม อ๋อ นึกออกแล้ว พี่แตงจะวาดแผนที่ขุมทรัพย์โจรสลัดค่ะ รับรองว่าภาพนี้เก่าเป็นร้อยปีแน่ๆเลยค่ะ และอุปกรณ์ที่น้องๆต้องใช้อย่างแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผงกาแฟค่ะ แล้วก็ผงกาแฟที่ชงกับน้ำร้อน สีน้ำ ถังน้ำ ดินสอ ยางลบ พู่กัน แล้วก็จานสีค่ะ และมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ กระดาษร้อยปอนด์ค่ะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องเริ่มร่างภาพก่อนนะคะ พี่แตงจะวาดเรือโจรสลัดเป็นอย่างแรกเลยค่ะ เสร็จแล้วพี่แตงก็วาดรูปโจรสลัดลงไปค่ะ ก็เราจะไปหาขุมทรัพย์กันนี่นา พอมีเรือโจรสลัดแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีขุมทรัพย์ค่ะ พี่แตงจะเอาขุมทรัพย์ไปไว้ไกลๆที่สุดเลย ขุมทรัพย์เรียบร้อยแล้ว น้องๆคะ พอมีเรือ มีโจรสลัด มีขุมทรัพย์แล้ว เราก็ต้องสร้างแผนที่เพื่อสร้างเส้นทางเดินเรือเพื่อไปตามล่าหาขุมทรัพย์ไงคะ ระหว่างทางที่เราจะไปตามล่าหาขุมทรัพย์เนี่ยน้องๆสามารถตกแต่งแผนที่ได้ตามจินตนาการเลยค่ะ พี่แตงวาดและก็ตกแต่งภาพแผนที่ขุมทรัพย์โจรสลัดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ถึงเทคนิคสำคัญที่เราจะทำให้ภาพดูเก่าด้วยวิธีการใช้กาแฟระบายสีค่ะ ก่อนอื่นน้องๆก็ต้องใช้กาแฟที่ชงน้ำร้อนแล้วเนี่ยระบายให้ทั่วทั้งภาพเลยนะคะ ก็จะทำให้ภาพดูเก่าค่ะ คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการเน้นส่วนสำคัญโดยใช้กาแฟกับน้ำอุ่นละค่ะ น้องๆใช้พู่กันจุ่มน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ระบายส่วนที่น้องต้องการเน้นค่ะ เสร็จแล้วก็เอาผงกาแฟโรย ก็จะเห็นสีที่เข้มขึ้นกว่าที่อื่นนะคะ เวลาเราใช้น้ำอุ่นเนี่ยระบายลงไปแล้ว แล้วก็โรยกาแฟ ภาพก็จะดูเป็นเกล็ด เพราะว่ากาแฟเนี่ยมันแตกตัวนะคะ ก็ทำให้ภาพเนี่ยดูเก่ามากๆเลยค่ะน้องๆ และน้องๆก็ใช้พู่กันเนี่ยแต้มในส่วนที่ต้องการเน้นตกแต่งนะคะ พี่แตงใช้กาแฟโรยส่วนที่สำคัญให้เข้มแล้วนะคะ เราก็มารอให้ภาพแห้งกัน แล้วก็มาดูผลงานภาพเก่ากันค่ะ เห็นไหมคะน้องๆ บางสิ่งที่น้องๆคาดไม่ถึง อย่างเช่นผงกาแฟ หรือว่ากาแฟชงเนี่ย ก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานศิลปะสวยๆได้เช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้พี่แตงขอลาไปก่อนนะคะน้องๆ เราพบกันใหม่วันพุธหน้า แล้วมาคอยติดตามดูว่าพี่แตงจะมีเทคนิคดีๆอะไรมาฝากน้องๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ